สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันแล้วสำหรับช่อง Monkey Ghost Channel วันนี้แอดก็จะมีกระเป๋าดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับที่จะมารีวิวในวันนี้นะซึ่งมันเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์เราทั้งใช้ในชีวิตประจำวันหรือจะออกไปเที่ยวเดินป่าแคมปิ้งหรือจะ tactic จะบอกเลยว่ามันดีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงจับต้องได้นะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับจัดไป มาเรามาพบกันเลยนะครับกับเจ้ากระเป๋าสุดเทพวันนี้นะครับที่แอดได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับนั่นก็คือกระเป๋าโยจีอะไรนะโยงตีนไม่ใช่โยจีนะครับผม
โยตี้ไม่ใช่โยกี้
เป็นงานของเอเมอร์สันนั่นเองนะครับผมโดยรวมของเจ้าโยจี้นั่นเองนะครับเป็นวัสดุ ห้าร้อย ดี Cordura ทนทานนะครับผมแล้วก็แข็งแรงนะโดยรวมประมาณนี้เลยส่วนพวกซิปพวกนี้ที่รูดนะครับก็จะเป็นซิป YKK ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมีสีดำ foliage สีน้ำตาลสีกากีแล้วก็สี multicam นั่นเองครับซึ่งเป็นสีพิเศษนะเป็นผ้า multicam เลยนะครับผมท่านเพื่อนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ signature ที่แอดชอบมากเลยนะครับก็คือเป็น signature ของตัวนี้นั่นเองจะสังเกตไหมครับว่ากระเป๋าโยจี้นะฮะเป็นหน่วยสำหรับพวกหน่วยซิลที่แอดเห็นนะเขาใช้กันมันสามารถติดเวฟได้แล้วแอดก็จะเห็นตรงนี้แหละครับที่เขาจะใส่หมวก tactical กันนะครับผมบอกเลยว่ามันโคตร cool โคตรเจ๋งเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเวลายัดหมวกเข้าไปนะแอดจะบอกเลยว่ามันโคตรคุ้มเลยนะอย่างแรกแอดก็จะมาเริ่มที่ตัวข้างหน้าของกระเป๋าโยจี้นะครับช่องข้างหน้าเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บของใช้ได้ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ให้เราติดแพ็คเท่ๆด้วยนะมีข้างบนตรงนี้แล้วก็ติดแผ่นป้ายชื่อนั่นเองนะครับโอเคข้างบนนี้ก็ยังมีซิปอีกซิปหนึ่งครับให้เราสามารถใส่ของพวกสมุดโน้ตปากกาดินสอแล้วก็ยัดเข้าไปนี้ได้เลยครับไอช่องนี้ที่แอดได้พูดไปว่าเรายัดหมวกนั้นเขาก็ยังมีซิปให้เราอีกนะซิปก็จะอยู่ตรงช่องนี้นะครับแอดก็จะใส่พวกเอกสารนะครับ เรามาดูข้างในเลยดีกว่าข้างในผมก็จะใส่ของซึ่งจะเป็นเสื้อผ้าที่ผมใช้อออยู่บ่อยๆนะเวลาทำงานเสร็จก็เปลี่ยนกับชุดฝึกนั่นเองนะครับผม สังเกตครับตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถุงน้ำนั่นเองนะอ่าเห็นไหมแล้วก็เขาจะเจาะไอ้รูถุงน้ำให้เราสอดสายขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นี่ข้างในก็ประมาณนี้เปิดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ นี่ข้างในโดยรวมประมาณนี้ครับนี่ ข้างนอกนะครับเขาก็จะให้กระเป๋าด้านข้างมานะมีทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับผมแอดจะบอกว่ามันเอาไว้ใส่พวกกระติกน้ำเล็กๆได้นะหรือจะพวกใส่พวกกล่องแว่น ไอ้เจ้าตัวตะข่ายนี้ก็แข็งแรงนะครับแอดคิดว่ามันเหมาะกับสภาพเมืองไทยเนาะสายก็สามารถปรับได้นะครับยืดออกมาสุดๆเลยนะเขาจะให้ไอ้ตัวที่รัดปรับความกระชับไอ้สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะเป็นตีนตุ๊กแกไว้พันเก็บสายนะครับผมให้มันดูเรียบร้อยไม่เทอะทะนั่นเองนะครับผมมามาดูข้างหลังเลยดีกว่าข้างหลังตัวนี้นะครับมันสามารถเอาไป adapt ติดกับเวฟได้นั่นเองนะครับผมไอ้เจ้าตัวสายนะครับมันจะทำเป็นฟองน้ำนิ่มๆครับเวลาสะพายนานๆมันจะไม่ปวดแล้วมันก็จะไม่ร้อนนะ
นั่นมันกระเป๋าของอะไรนะ
ก็กระเป๋าโยกี้ไม่ใช่โยตี้ เอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวกระเป๋า Emerson yote นั่นเองนะครับผมแอดจะบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะมันตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันเราได้ดีอยู่เหมือนกันนะไม่ว่าจะเออไปใช้ทำงานขี่มอเตอร์ไซค์เก็บของเดินแท็กวิ่งนะครับหรือจะ tactic ก็โอเคนะภาคสนามแอดแนะนำนะครับก็ควรมีให้ซื้อนะสำหรับวันนี้ท่านเพื่อนสนใจก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่เพจ Monkey Ghost Channel นะร่วมอุดหนุนแอดเพื่อเอาไว้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมท่านเพื่อนถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
พามันโอ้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 อย่าลืมกดติดตามช่อง Monkey Ghost Channel นะ